กล้ามเนื้อตามันก็จะมี limit ของการขยับนะคะ เราก็จะต้องไปสลาย แล้วก็แก้ไขกล้ามเนื้อตาใหม่ทุกครั้ง
ตาหอยแครงถ้าเคยทำชั้นตาที่ใหญ่มาแล้วแก้ไขให้ไปเป็นชั้นตาปกติทำได้ไหม
การแก้ค่ะ ทุกครั้งที่เราทำมาสูงเกิน 10 มิลเนี่ยค่ะ มันจะมีผังผืดเกาะเนื้อเยื่อเราเสมอ ดังนั้นกล้ามเนื้อตามันก็จะมี limit ของการขยับนะคะ เราก็จะต้องไปสลาย แล้วก็แก้ไขกล้ามเนื้อตาใหม่ทุกครั้งที่มีการลดชั้นตา แล้วทำให้มันกลับไปเป็นปกติ
แล้วมันต้องกรีดที่เดิมป่ะหรือว่ายังไง
เราไม่จำเป็นต้องกรีดที่เดิมค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการผลลัพธ์ออกมาแบบไหน สมมุติถ้าเราเคยทำมาสูงมาก แล้วเราต้องการให้มันกลับไปเล็กแบบหลบในเลยอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยก็จะต้องแบ่งการผ่าตัดเป็น2ครั้งไปเลย เพื่อที่รอบแรกเราต้องอาศัยผิวหนังจากด้านบนให้มันลงมาปกคลุมก่อน แล้วเราอาจจะมาแก้เรื่องแผลเป็นทีหลัง แต่ถ้าเราไม่อยากผ่าตัดเป็น2ครั้ง ก็อาจจะทำลดชั้นตาลงมา แต่ให้ยังชัดอยู่ประมาณเดิมเนี่ยค่ะ อาจจะไม่ได้เล็กมาก
แล้วเวลาแผลข้างนอกอ่ะมันจะไม่กลายเป็นสองแผลเหรอ
ถ้าเราไม่อยากได้แผล2แผล เราจะลดชั้นตาเล็กลงมากไม่ได้ เช่นกลับไปหลบในแบบเดิม อันนี้คงไม่ได้แล้ว แต่ถ้าเราอยากหลบในจริงๆ อันนี้คนไข้จะต้องยอมทิ้งแผลเป็นที่สูงกว่าไว้ค่ะ เราก็อาจจะต้องแบบแต่งหน้ากลบเอา หรือเราอาจจะไปรักษาเรื่องของแผลเป็นแทน